สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา set up ตัว fail to ban หรือว่าตัว Intrusion Detection System นะครับ ก็คือเป็นตัวตรวจจับการบุกรุกนั่นเองก็คือ ถ้าเกิดมีคนมาบุกรุกเครื่องเราเนี่ย เราก็จะตรวจจับเราก็ทำการที่จะเหมือนบล็อกเขาไว้นั่นเองไม่ให้เขามาพยายามที่จะล็อกอินเพื่อที่จะสร้างความเสี่ยงกับเครื่องของเรานะครับ ก็คือเราจะใช้โปรแกรมชื่อ fail to ban สำหรับวันนี้เนี่ยอาจารย์จะสร้างเครื่องทั้งหมด สาม เครื่องด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะสร้าง droplet สาม เครื่อง ก็ทุกเครื่องก็เป็น CentOS หมดนะครับ ตรงนี้ก็ CentOS แปดจุดสอง นะครับ เครื่อง ห้า ดอลลาร์ก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้ Data Center ก็สิงคโปร์เหมือนเดิมเลยเนาะอันนี้เราสร้างกันบ่อยแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วใครบางทีเราทำอะไรพังนะไม่รู้ว่าทำไมก็ลบสร้างใหม่ครับง่ายดีนะครับ ตรงนี้ เราก็เลือก key นะครับ เป็น My Classroom จากนั้นอาจารย์ก็ตั้งชื่อเป็นอ่าอันนี้เป็นอ่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วกันครับเซิร์ฟเวอร์คิดหนึ่งกันนะก็คือเครื่องที่หนึ่งแล้วก็กดสร้าง จากนั้นเราก็สร้างเซิร์ฟเวอร์สองเซิร์ฟเวอร์สามเลยสามนะครับ อ่ะ droplet นะครับ ก็ CentOS แปดจุดสอง ครับ เครื่อง ห้า ดอลลาร์ก็พอนะครับ ถูกๆ สิงคโปร์นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็ S S H key นะครับ ตรงนี้เป็น My Classroom key แล้วก็พิมพ์ไปเซิร์ฟเวอร์สองนะครับ ตรงนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่สอง ก็กดสร้างเลยครับ จากนั้นเราอย่ารอช้าครับไป create เครื่องที่สามต่อเลยครับ เพราะวันนี้เราใช้ สาม เครื่อง ก็ CentOS แปดจุดสอง เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเครื่อง ห้า ดอลลาร์ สิงคโปร์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ hostname ก็เป็นอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สามนะครับ ตรงนี้เรียบร้อย เราก็กดสร้างเลยครับ อ่ะเราได้ สาม เครื่องแล้วเราก็จะมา รอมาสักครู่หนึ่งครับ ก็คืออาจารย์จะสร้างเครื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเราจะติดตัว fail to ban เอาไว้หมายความว่าเราจะเอาเครื่องที่สอง เครื่องที่สาม พยายามจะมาล็อกอินนะครับ โดยที่อาจารย์จะตั้งให้เครื่องที่สองอ่ะอยู่ในรายการเรียกว่า White list เรียกว่าเหมือนกับว่ารายการเครื่องที่สองนะเป็นเครื่องของเราเอง ถ้าเครื่องที่สองเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเดี๋ยวนะ อาจจะเขียนว่าอ่า user แล้วกัน user system แล้วกันนะครับ ตรงนี้จะได้ให้รู้ว่ามันเป็นคนละนี่แล้วกันนะ จะได้เห็นเข้าใจง่ายๆอ่ะ user ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะใช้เป็นเป็น outsider แล้วกันนะครับ ตรงนี้ เป็นเครื่องข้างนอกนะครับ ตรงนี้ โอเค เรามีตัวเซิร์ฟเวอร์เนาะ เราก็มีตัว user system จะ connect เข้ามาเข้าเข้ามาที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ outsider ก็ connect เข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราล็อกอินอะไรผิดพลาดปุ๊บเนี่ย เครื่อง outsider เนี่ยจะถูกแบนไปเลย แต่ถ้าเกิดเครื่อง user เนี่ยทำผิดก็จะไม่ถูกแบน เพราะเราคิดว่าเออบางทีเราก็ผิดพลาดกันได้ครับตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่เครื่องที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ เราก็ไป setup แล้วก็ copy copy ไอ พี ไปนะครับ เปิด PuTTY ขึ้นมา เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Open ตอบ yes ไปนะครับ security alert จากนั้นเนี่ยเราก็ล็อกอินเป็น root มา เราได้เครื่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งวิธีการติดตั้ง fail to ban ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเราก็ใช้ yum นะครับ install yum ขีด y install E P L ก่อนนะครับตรงนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแพ็กเกจที่อยู่ภายนอกตัว CentOS Mainstream มันจะอยู่ใน E P L release นะครับ เราก็ต้องติดตัว E P L ก่อน จากนั้นเราก็จะติดแพ็กเกจสองตัวคือ firewalld แล้วก็ fail to ban นะครับตรงนี้ yum ขีด y install firewalld แล้วก็ fail to ban เห็นไหมครับ ติดตั้งโปรแกรมง่ายก็ติดตั้งใน Windows เยอะนะครับ เพราะว่าพิมพ์คำสั่งแค่บรรทัดเดียวเองนะตรงนี้ ไม่ได้ยากอะไรเลย ก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็เปิดการทำงานของ Firewall ครับ ก็คือพิมพ์ system control start firewalld นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ system control enable firewalld นี่นะครับ เรียบร้อยละเปิดการทำงานของ firewall แล้วนะครับ firewall ขีด cmd list all ดูทำงานนะก็คือขึ้นปกติแล้ว โอเค จากนั้นเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าเราเปิด S S H เอาไว้ให้เชื่อมต่อมาได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเซตว่าถ้าเกิดป้อนรหัสผ่านผิดมีปัญหาครับ ก็คือเราติดตั้ง fail to ban แล้วเราไปที่ห้อง slash etc slash fail to ban นะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีไฟล์ setting ของมันเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมัน เราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ ชื่อว่า jail dot local นี่นะครับ vi เว้นวรรค jail dot local ก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ กด i แล้วเราก็พิมพ์เลยครับตรงนี้ ก็คือเราจะมี tag default ของเราไว้อยู่นะครับ default sub action ทุกอย่าง คือเราบอกว่าจะมีให้ set up ไปอยู่ไม่กี่อันเองนะครับ ก็คือ ban time ว่าเราจะแบนเท่าไหร่ อาจารย์ก็สมมติตั้งไว้อยู่ที่ สิบสี่ วันแล้วกันก็ว่า สิบสี่ day ครับ ถ้าใครใส่ สามสิบ วันก็ สามสิบ day ไปอะไรก็ว่ากันไปครับประมาณนี้ ใส่เป็นนาทีก็ m นะครับ ตรงนี้ ถ้าใส่เป็น h ก็ hour เป็นชั่วโมงก็ได้ แต่อาจารย์แบนทีแบนเป็นวันเลยครับ ตรงนี้ ถัดไปก็คือ ban action ครับ ก็คือเราจะใช้เป็น firewall cmd ipset ครับตรงนี้ ก็ถือว่ามี performance ที่สุดในบรรดาตระกูลของ firewall ใน CentOS นะครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Ubuntu อยู่ก็อาจจะต้องใช้เป็น action ตัวอื่นนะครับตรงนี้ ignore ไอ พี เนี่ยเราก็ยังไม่มีครับ เราก็เดี๋ยว hash ไปก่อน ถัดมาเนี่ยก็เป็น S S H ครับ ก็คือ D ตรงนี้ เราบอกว่าเราจะเปิดการทำงานของตัวที่ remote access ไอตัวที่เราเข้า PuTTY มาอย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ enable เท่ากับ true แล้วก็ max retry ก็คือทำผิดได้กี่ที อาจารย์ใส่ไปเลยสองครั้งพอให้โอกาสไม่มากนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ ignore ไอ พี เนี่ยเราก็จะไปดู ไอ พี ของเครื่องนี้อาจารย์ก็เอามาใส่ สมมติเรารู้ใน policy อยู่แล้วว่า เฮ้ย เครื่องที่เราจะอนุญาตให้เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ก็คือเครื่อง user system นะ แต่ outsider ไม่ได้งั้น user system เนี่ยกรอกผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ copy ไอ พี address ของเครื่อง user system ไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง สอง แปด จุด หนึ่ง เก้า เก้า จุด หนึ่ง เจ็ด หก จุด สอง ศูนย์ สี่ ตัวนี้นะ อาจารย์ก็เอาไปใส่ปุ๊บเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็คือบอกว่าอีกเครื่อง ไอ พี เนี่ยเข้ามาได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ กด escape ไป colon W Q นะครับ save แล้วก็ออกไป เรียบร้อยจากนั้นเราก็สั่ง start ทำงานของไฟ fail to ban system control start fail to ban นะครับตรงนี้ แล้วก็ system control enable fail to ban คือเปิดการทำงานเมื่อตอนบูตเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยเราสามารถเช็ค status ได้ก็คือพิมพ์ fail to ban client status นะครับ ตรงนี้เราจะพบว่ามันจะมี glist ที่ชื่อว่า S S H D อยู่ครับที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็พิมพ์ status S S H D ต่อ มันก็จะบอกว่าตอนนี้มีแบนเท่าไหร่ก็คือไม่มีแบนเลยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าทำงานแล้ว ถัดไปเนี่ยเราก็เปิดเข้าไปที่เครื่องของ outsider เราจะลองดูมานะครับว่ามันจะแบนไหมครับ เราก็ PuTTY เข้าไปเครื่องนี้แทน เปิด PuTTY ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ใช้ host name นะครับ เปิดเข้ามา หรือจะลองจาก Windows ก็ได้ แต่ว่าถ้าลองจาก Windows เนี่ยอาจารย์กลัวจะมีปัญหาคือคุณ set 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 ปุ๊บเอามันแบนหลุดหมดเลย เข้าไม่ได้พังนะครับ ตั้งไว้ สาม เครื่องอะดีกว่านะครับ ลองเล่นอ่ะ login เป็น root นะครับ ตรงนี้ อันนี้เดิมมันตั้งเป็นเซิร์ฟเวอร์สามเนาะอาจารย์จะขอตั้งใหม่นะครับ host name ctl set host name ก็ใช้เป็นอ่า outsider แล้วกันนะครับ มันจะได้เห็นว่าเป็น outsider จากนั้นอาจารย์ก็เข้าใหม่ คลิกขวาเลือก duplicate session นี่นะครับปุ๊บ ได้เป็น outsider มาแล้ว คราวนี้เราก็จะลองพิมพ์ดูก็ได้ S S H เข้าไปเราจะต่อ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้อยู่ว่าไอ้เครื่องพวกเนี้ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันเข้าผ่านทาง Public Key ใช่ไหมครับ Public Private Key ก็คือเราโหลด key จากทาง Windows อยู่นะ ฉะนั้นอีกเครื่องเนี่ยไม่มี private key ก็คือเราเข้าไปที่ ll A นะครับ ตรงนี้เข้าไปที่ .ssh นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามีแต่ public key เนาะ ก็คือตัวที่จะให้ key ฝั่ง Windows เราเข้าไปได้ ตัวนี้คือ public key แต่เราไม่มี private key ฉะนั้นไม่มี private key อะ remote access ไปเนี่ยเด้งแน่นอนนะครับ เด้งแน่นอน เราลองมาดูกัน เราก็ไปที่ ไอ พี address ของตัว server copy นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปที่เครื่อง outsider อันนี้เครื่อง สาม นี่ปิดไปก่อนปิดไปเลย เราก็ไปที่เครื่อง outsider นะครับ แล้วก็ S S H ดูนะครับปุ๊บ ไม่เคยไม่เคยรู้จักอ่ะค่ายต่อครั้งแรกก็ตอบ yes ไปครับเหมือนใน Windows เลย มันก็จะบอกว่า permission deny ก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรครับ เราไม่มีตัวอ่าเราไม่มีตัวอันนี้ใช่ไหมครับ private key อยู่ใช่ไหมครับพอแล้วอีกทีหนึ่งดูซิ deny เลย อีกทีปุ๊บอ้าว deny ไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็คือเห็นไหมครับ มันหายไปเลยนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราลองไปเช็คดูของทาง fail to ban ดู เราจะพบว่าเห็นไหมครับ มันจะขึ้น ไอ พี address มาแล้วคือ แปดเจ็ดจุดสองหนึ่ง สองห้าหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดจุดสองศูนย์หก ก็คือ อ่ะ ไม่ใช่เครื่องนี้ด้วยนะเนี่ย นี่ไปเป็น หนึ่งสองแปดจุดหนึ่งเก้าเก้า นะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันพยายามจะล็อกอินแต่ล็อกอินไม่ได้ คราวนี้ เดี๋ยว อ่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันอาจารย์จะลองใส่ user อื่นเข้าไปดูก่อนนะครับสมมติใส่เป็น ไอ ที เอส เข้าไปปึ๊บ อืม ล็อกอินดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งล่ะ มาแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ก็คือเราใส่เป็น user อื่นดูครับ ก็คือล็อกอินพลาดไปสองครั้งอะเนาะง่ายๆมันก็จะขึ้นเลยครับว่าเป็น หนึ่งสองแปดจุดหนึ่งเก้าเก้าจุดหนึ่งหกหนึ่งจุดสองสามห้า นะครับ นี่ก็คือเครื่องนี้นะ หนึ่งสองแปดจุดหนึ่งเก้าเก้าจุดหนึ่งหกหนึ่งจุดสองสามห้า ส่วนอีกเครื่องนี้ที่โผล่เข้ามาเราอ๋อ มันคงเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ เราไปเช็คได้นะก็คือไปที่ vi slash var log แล้วก็ secure นะครับ ตรงนี้เราแอบไปดูได้ เราจะพบว่าเนี่ยเพิ่งสร้างเครื่องมาเมื่อตะกี้นี้เองใช่ไหมครับ เราคลิปเรายาวมาแค่ยังสิบนาทีอยู่เลยเนี่ย จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ มีอะไรเนี่ย คนมาแอบล็อกอินอาจารย์ user avanti อะไรเนี่ย ไอ พี address นี่เห็นไหมครับ แอดมินสองไหนนะมันมาลองทุกอย่าง support ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแน่ มึงลองทุกอย่างเลยว่าง่ายเห็นไหมครับ แต่ว่า ไอ ที เอส นี่คือของเครื่องนี้นะครับ แสดงว่ามีคนโจมตีเราตลอดเวลาเลยเห็นไหมครับ มันก็จะ error แล้วก็จะแบนไปให้เห็นไหมครับ พอแบนปุ๊บเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็จะเข้าอีกไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเข้าอีกไม่ได้แล้ว เราต้องเอา private key มาใส่เครื่องนี้ดูนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะขอไปที่เปิด Explorer ขึ้นมา เราก็ไปก๊อป private key ของเครื่องนี้แหละไปใส่นะครับ ตรงนี้ก็คือเราไปที่ percent user profile percent นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เข้าไป dot S S H แล้วก็เอา private key ตรงนี้มานะครับ ตรงนี้ แล้วก็อาจารย์จะคลิกขวาเลือก อ่า เดี๋ยวกันนะ เอาเลือกเปิด Notepad มาแล้วกันนะครับ ง่ายดี ก็ห้องนี้ เราก็ไป Open เนาะ เปิด private key มาปุ๊บ ไอ ดี อาร์ เอส เอ อันนี้นี่เอง ก็ copy มาเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เอาไปใส่ในเครื่องที่ สาม คือ outsider ก็พิมพ์ vi id underscore rsa นะครับ ตรงนี้ กด i แล้วก็วางมันไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ escape colon wq save ออกไป คราวนี้อีเนี้ยอย่างที่บอกไปต้องเซตเป็นอะไรครับ หกศูนย์ศูนย์ ด้วยนะ chmod หกศูนย์ศูนย์ id underscore rsa เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็เป็น หกศูนย์ศูนย์ แล้วนะครับ ตรงนี้ โอเค คราวนี้เนี่ย เรามี private key แล้ว เราก็ควรจะเข้าได้ใช่ไหม เราลองใหม่ นี่ที่เป็น root นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ connection refuse ต่อให้มี private key แล้วโดนแบนไปแล้วก็เข้าไม่ได้แล้ว รอไปเลยครับ สิบสี่ วัน ถามว่าจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับ เรากลับไปที่เครื่องที่ หนึ่ง ดู อาจารย์ก็จะพิมพ์ตัว firewall cmd direct นะครับ ตรงนี้ get all rule นะครับ มันมีอีกที่ห้องทางหนึ่งที่จะดูได้ เราจะพบว่าตัว fail to ban เนี่ยครับเขาเพิ่มกฎใหม่ขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับว่าว่าว่าเป็น port S S S H นะครับ destination port เป็น S S H ก็คือ port ยี่สิบสองนะเขาบอกเลยว่าเป็น protocol T C P นะ ปลายทางเป็น port ยี่สิบสอง นะ ถ้า match ตรงกับ match set เอฟ ทู บี S S H D ตัวนี้นะ ให้ reject นะครับ ตรงนี้ แล้วก็บอกว่า reject ว่า unreachable ด้วย เราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นว่ายังไงนะ ก็คือเราพิมพ์ ipset list ดูก็ได้ครับ ก็คือตัวนี้ครับ เอฟ ทู บี S S H D ใช่ไหมครับ นี่ไง เอฟ ทู บี S S H D มันจะแบนด้วย ipset คุณคุณไม่ ipset ก็คืออยู่ในไฟล์ jail dot local เนาะที่เราเซต firewall cmd ขีด ipset เอาไว้ ก็คือจะเก็บเป็นค่า hash I P นี่ครับ แล้วตรงนี้มันก็จะมีเวลาอยู่ time out ซึ่งเราตั้งให้ สิบสี่ วันใช่ไหมครับ สังเกตดีๆนะ เห็นไหมมันจะลดลงเนี่ย เก้าสองห้าเก้า เนาะ ดูเลขสุดท้ายก็ได้เนาะ ก็เหลือ เก้าสองสี่หนึ่ง ก็คือลดตามวินาที ลดไปเรื่อยๆๆพอมันสูงมาเลยปุ๊บมันก็จะหายไป สูงมาเลยปุ๊บมันก็จะหายไป ก็คือว่ายกเลิกการแบนนั่นเอง ก็คือเราแบนไว้ สิบสี่ วัน มันก็จะเป็นเลขเขาดาวไหมเลขเขาดาวค่อยๆเขาดาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะเราก็จะดูงี้ได้ครับว่าเออเซตยังไง โอเค คราวนี้เราลองมาดูเครื่องที่ สอง กันบ้างนะครับ ตรงนี้ไปเครื่อง user system จันก็เปิด PuTTY ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ปึ๊บ connect เข้าไป ก็ security alert ก็ตอบ yes ไปนะครับ แล้วเข้าครั้งแรกเนาะ อันนี้อาจารย์เซตใหม่นะครับ hostname C T L ไม่ต้องเซตก็ได้ ตรงนี้อาจารย์ตั้งเครื่องให้เฉยนะครับ ตรงนี้ set hostname เป็น user system นะครับ ตรงนี้จะได้รู้ว่ามันเป็น user system เนาะ แล้วเดี๋ยวเราลอง duplicate session แล้วก็เข้าใหม่ มาแล้วนะครับ เป็น user system อันนี้ user system เนี่ย อาจารย์จะลองเข้าผิดดูก็ได้นะครับ ตอนแรกอ่ะ S S H ก่อน ใส่ผิดไปเลยทำผิดเหมือนกับไอ้เครื่องที่ สาม เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ปุ๊บ เราไม่เคย connect ก็ตอบ yes ไป copy I P มาใส่เนาะ ก็ permission deny ก็ต้อง deny เดี๋ยวเพราะเราไม่มี private key ไหมครับ เครื่องนี้ก็ไม่มี private key root ก็ permission deny I T S ก็ permission deny เห็นไหมครับ มันก็คือ permission deny อย่างเดียวเลย แต่ถามว่าถ้าเครื่องที่หนึ่งนะครับ เราไปดูนะครับตรงนี้ ipset เห็นไหมไม่มีเครื่องใหม่โผล่เข้ามาเนาะ ถ้าเราไปดูที่ไฟล์ fail to ban state client status นะครับ เราจะพบว่าเห็นไหมครับ ไม่พีไม่มี I P address ของเครื่องที่ สอง ก็คือมันมีแค่ สองสามห้า เนาะ แต่ไม่มีไอหนึ่งเจ็ดหกสองศูนย์สี่นะครับ ตรงนี้ มันไม่มี หนึ่งเจ็ดหกสองศูนย์สี่ เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใส่ไว้ใน ignore I P ครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนึงนะ อ่านนี้นะ จะให้ดูนะ fail to ban ignore i jail local สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับว่าเราเซตเป็น firewall cmd ipset นี่ไงเราถึงถึงมีคำสั่งเกี่ยวกับพวก ipset ขึ้นมาเราก็ถึงเช็ค ipset ได้ เราก็มีอ่า ignore ไอ พี คือบอกว่าเนี่ย ไอ พี เนี่ยก็คือ ไอ พี ของเครื่องที่สองเนี่ยบอกว่าเอ้ยเข้ามาเราเราไม่แบนเราไม่บล็อกนะเห็นไหมผิดต้องหลายครั้งแล้วก็ไม่บล็อกคราวนี้เราลองเอา private key นี่ e private key จาก Windows เราเนี่ยนะครับ copy มัน เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในเครื่อง สอง ดูครับ แล้วเราลอง connect ดูใหม่ ก็เข้าห้องต้อง L ขีด A ดูนะครับ เข้าห้อง S S H เนาะ .ssh มา L ดูแล้วพบว่าไม่มีไฟล์ id rsa เนาะก็พิมพ์ vid underscore rsa ครับ กด i insert หมดแปะไปเลยครับปึ๊บ escape colon wq ออกเซฟไป จากนั้นเราจะเห็นว่า permission มาเป็น หกสี่สี่ อยู่เนาะเราก็ change mode เป็น หกศูนย์ศูนย์ id rsa ครับ อ่ะ คราวนี้ได้แล้ว เราลองเข้าใหม่ดู S S H นะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็น ไอ พี address ของเครื่องที่ หนึ่ง คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนาะ copy ไป วางโป๊ะ connect ครับ มันถามหา passphrase ของตัว private key เลยครับ ก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปใช่ไหมเพราะเราก็มาจากของของ Windows เนาะ มันจะคีย์เดียวกัน ปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับ เราเข้ามาทางเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วเห็นไหมจาก user system กลายเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเรียบร้อยแล้ว connect ผ่านนะครับ ต่อให้เราจะ connect พลาดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราใส่ไว้ใน ignore ไอ พี address แล้วนะ ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ connect เข้ามาได้ ต่อให้เราไม่พลาดก็ตาม ต่อให้เราผิดพลาดอะไรก็ตาม แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นผิดพลาดปุ๊บ มันแบนเลย เราเชื่ออาจารย์ไหมเนี่ยคลิกค้านเปิดทิ้งไว้เนี่ย เราคุยกันมาคลิป สิบหก นาทีนะครับ คลิปอาจารย์ไม่ได้ตัดเลย เราลองมาดูกันนะ อ่า var log secure ใช่ไหมครับ ปึ๊บนะขี้ค้าน เห็นไหมมาอีกพเรียบเพียบ มันมีใครมาอีกปะเนี่ย เออ ดูซิเนี่ย อ่า เนี่ย มันมาจากไหนอีกบ้างนะ มีอ้าวไม่มีละ อันนี้มันเงียบไปละ ยังไม่อยู่ก็มีคนมาลองของเนาะ มีแอดมินศูนย์ มีอะไรต่างๆนะก็คือ อ่า ตอนนี้ก็คือมันยังไม่มีมาต่อเนาะ นี่ก็มีแค่เราลองเองเฉยๆแต่เห็นด้วยว่าว่า โอ้มันก็มีมาเรื่อยๆนะเห็นไหม set up server ไม่ทันไรปุ๊บมาเลยนะครับ ก็คือเร็วมากๆนะครับงั้น fail to ban มีความจำเป็นมากสำหรับการป้องกันการโจมตีนะครับ ก็คือเรา detect เราก็บล็อกเลย ก็คือเป็น ไอ ดี เอส ด้วยแล้วเป็น ไอ พี เอส ในตัว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็เสร็จแล้วนะครับ สร้างสร้างให้ดูแล้ว ถามว่าเข้าจากทาง Windows ก็ได้ไหมก็ได้เหมือนกันก็เราก็เซต ไอ พี ได้ของทาง Windows เอาไว้ ส่วนตัวอาจารย์เองเวลาอาจารย์ set network ใช่ไหมสร้างสร้างเซิร์ฟเวอร์นะอาจารย์ก็จะเซตอย่างนี้แหละประมาณประมาณนี้แหละ แต่เพียงแค่ว่า ไอ พี address อาจารย์ก็จะใช้เป็น scope ของมหาวิทยาลัยว่าเฮ้ยเนี่ยต้องอยู่ในรั้วมหาลัยนะ ต้องใช้เป็น ไอ พี มหาวิทยาลัยถึงจะเข้าไปได้เพราะว่าอยู่นอกมอเนี่ยเข้าไม่ได้อะไรประมาณนั้นก็จะ protect ไปเลยว่าเอ้ยเซิร์ฟเวอร์ที่เอ่อของมหาวิทยาลัยที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ยเป็น ไอ พี นอกมอเนี่ยต่อให้มันอยู่บนคลาวด์ก็จริงเป็น ไอ พี นอกมอก็เข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้โอเคประมาณนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ